อ่านี่นะครับ รายการนี้เป็นแท่นกลึงนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะยาวกว่าเขานะฮะตัวนี้เป็น ห้า ฟุตนะครับนี่ฮะ ตัวนี้เป็นระบบไฟสามเฟสนะครับนะฮะตัวนี้นะฮะ งานประมูลออกจากวิทยาลัยเช่นกันนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้นะครับนี่ฮะ ก็เดี๋ยวดูการทำงานนะครับ ช่าง test run ให้ดูนะฮะ ตัวนี้เป็นสวิตช์หยุดนะครับ ไม่มีเบรกนะครับ นี่นะครับ เครื่องสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ฟังก์ชันการทำงานได้ครบเลยนะฮะนี่ฮะ แท่นห้าฟุตนะครับ ระบบไฟเป็นสามเฟสสามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับ สภาพสวยพร้อมใช้นะฮะ